คนเกิดวันพุธคุณฟังทางนี้ ใครที่ว่าตัวเองมีวิบากกรรมการงานไม่ราบรื่นการเงินติดขัดความรักไม่สมหวัง เข็มทิศชี้นำทางดวงชี้นำชีวิต คลิปวิดีโอนี้อาจารย์จะมีคำแนะนำดีๆมาเสริมกำลังใจให้แก่ศรัทธาสาธุชนที่เกิดวันพุธกันนะครับ ดาวพุธเป็นดวงดาวที่แทนการมีปัญญาชั้นเลิศเป็นดาวที่อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์โคจรได้รวดเร็ว จึงกำหนดให้คุณลักษณะนี้แทนการสื่อสารหรือการถ่ายทอดข้อมูล เป็นเจ้าแห่งโครงการเจ้าแห่งนักคิดแทนการค้าขายการเจรจา มีวาจาและกิริยามารยาทอ่อนหวาน ช่างพูดช่างเจรจานั่นเองนะครับมีปฏิภาณไหวพริบชั้นเลิศบากกรรมของคนเกิดวันพุธนะครับต้องบอกว่าเป็นคน friendly และเป็นมิตรแต่อนิจจาความซวยก็เกิดได้เพราะความเป็นมิตร ขี้เล่นมากไปจึงทำให้มีกรรมเรื่องบริวารและคนรอบข้างมองเราเป็นคนไม่ดี เป็นคนเจ้าชู้จนขัดโชคลาภและการเงินได้ในบางโอกาส แถมพอหาเงินได้ก็มีเหตุให้ต้องจ่ายมือรัวๆ หามาเท่าไหร่หมดไปเท่านั้นทุกทีเลยเก็บไม่ค่อยอยู่นะครับ ดังนั้นวิธีแก้กรรม แก้การเงินติดขัดของคนเกิดวันพุธแนะนำให้ทำบุญเกี่ยวกับน้ำทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำดื่มถวายวัดถวายลานธรรมนะครับ หรือ ถวายโรงพยาบาลหรือถวายน้ำปานะให้ชีวิตร่มเย็นเป็นสุขขึ้นนะครับ รวมถึงการถวายหลอดไฟมอบทุนการศึกษาและการทำทานไถ่ชีวิตสัตว์นะครับ ไม่ว่าจะไถ่ชีวิตสัตว์ใหญ่หรือปล่อยนกปล่อยปลาจะทำให้คนรอบข้างดีกับเรามากขึ้น และการเงินจะมั่นคง การงานจะเด่นขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ หรือท่านใดต้องการทราบว่ามีเจ้ากรรมนายเวรกี่ตนกี่คนก็เข้าไปที่โปรไฟล์และคลิกที่ลิงก์ได้เลยพร้อมกับส่งวันเดือนปีเกิดให้อาจารย์จะถอดรหัสกรรมให้นะครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ได้โปรดกดหัวใจกดให้ของขวัญคอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์กดเซฟเป็นรายการโปรดกดแชร์เพื่อนที่เรารัก เพื่อที่จะได้ทราบวิธีการแก้วิบากกรรมของคนเกิดวันพุธกันนะครับ ฝากไว้ให้คิดเพื่อชีวิตจะดีขึ้นผมอาจารย์ธนภัทรเทวทำนาย